หกสี่สองหรือเปล่า จี เอ รู้สึกว่าเที่ยวล่องของขบวนรถสินค้าเนี่ยน่าจะโดนแค่หกสามแปดกับหกสี่สองมั้ง นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันอ่า โอเคหกสี่สองนะครับ นครลำปางบ้านป๊อปแป๊ก หรือเราอาจจะบอกว่าเชียงใหม่นครลำปางบ้านป๊อปแป๊กก็ได้นะครับนะ จี เอ อีกแล้วโอ้โหเจอบ่อยมากหมายเลขอะไรครับ สี่ห้าหกศูนย์เหรอ โอเคสี่ห้าหกศูนย์นะครับ ล้อหลีกกับขบวนอะไรอีกเนี่ยโอ้โห เข้าล้างสองหลายขบวนละ หกสี่สองนะครับด่วนน้ำมันใสสีขาว เชียงใหม่ นครลำปางบ้านป๊อกแป๊ก ไม่รู้ล้อหลีกกับขบวนอะไรเหมือนกัน ถ้าเป็นด่วนดำอีกขบวนหนึ่งเนี่ยแสดงว่าตอนที่ จี เอ สี่ห้าห้าสี่มาทำเนี่ยน่าจะเป็นหกสองเก้า นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าจะหลีกขบวนอะไรเนาะ รอหลีกขบวนอะไรอีกครับเนี่ย วันนี้หลายขบวนนะครับที่ล่าช้ามาจากเหตุ ล้อเปิดทางนี่แหละนะครับนะ รถมันก็เลยสะสมสะสม ล่าช้าตามๆกันไป หืม หลีกขบวนอะไรอีกครับเนี่ยโอ้โห ก็ชั้นสามปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับบชส บชส แดดก็ร้อนเนาะนะครับ เยอะมากนะครับวันนี้หลากหลายขบวนเลยที่ล่าช้ากันนะครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดอะน่าจะโดนไปด้วยก็คือโดนขบวนเที่ยวล่องนี่แหละนะครับ ล้อหลีกมั่งอะไรมั่งเป็นต้น นะครับ โอเคล้อหลีกกับขบวนอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวรอดูกัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับนะ ก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดคงล่าช้านะครับนะ เพราะว่าไปเจอทั้ง รถรถด่วนหน่วยพิเศษรถเร็วแล้วก็รถสินค้าที่ล่าช้าจากเหตุหนึ่งศูนย์เก้าตกรางชนเอ่อชนรถแมคโครนะครับไม่ใช่ตกรางหรอกชนรถแมคโครนะครับก็เปิดทางได้แล้วตามปกติ ขบวนที่มายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นด่วนดำอีกหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าเป็นด่วนดำอีกเนี่ยแสดงว่าตอนที่ถ่ายในคลิปที่แล้วเนี่ย จี เอ สี่ห้าห้าสี่ เนี่ยที่เป็นด่วนดำเนี่ยอาจจะเป็นหกสองเก้านะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นขบวนไหนเนาะ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย มัวแต่มาถ่ายรถไฟนะครับโอเคเป็นหกศูนย์ห้านะครับ ซี เอส อาร์ แสดงว่าโดนผลกระทบไปด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่ารถสินค้าเที่ยวขึ้นเนี่ยมีอีกกี่ขบวนที่โดนไม่ทราบเลย นะครับนะไม่ทราบเลยจริงๆนะครับเที่ยวล่องรู้แค่หกสามแปดกับหกสี่สองนอกนั้นไม่รู้ นะครับนะ โอเคหกศูนย์ห้านะครับ อยากให้ห่วงมันลงตรงผมจังเลยอ่ะจะได้รู้ว่าเออไปรีกับขบวนอะไรบ้าง นะครับนะ โอเคหกศูนย์ห้านะครับ รถสินค้าปูน ซี เอส อาร์ วันนี้มาซะเที่ยงเลยนะครับนะ รอเปิดทางเป็นเหตุนะครับสังเกตได้ หกศูนย์ห้าครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด มาลงตรงผมนี่ วจทสองเก้าศูนย์ปิดท้าย ต่อที่ หกสี่สองนะครับ โหแต่ละขบวนนี่แบบ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห ไปเจอหกสามสี่ต่อนะฮะหกศูนย์ห้า ไปเจอหกสามสี่ต่อ โอเครู้แล้ว โอเคเที่ยวล่องมีอีกขบวนหนึ่งหกสามสี่นะครับ ไป หิวข้าวมากยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับขอตัวไปกินข้าวกินอะไรก่อนนะฮะ